สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 11 นะครับ เดือน 7 ปี 63 นะครับ ก็ เรามารีวิวกันส่งมอบรถนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากเชียงรายนะครับ คันด้านหน้าผมเป็นตัว Everest Sport นะครับ ก็มาลองดูกันครับว่า เราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวโปรโมชั่นเราจะพูดหลังท้ายคลิปนะครับ ว่าคันนี้โปรโมชั่นอะไรนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เราถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับ แล้วเราเปลี่ยนเป็นใส่กระจังหน้าทรงมามัสแตงนะครับ เป็นหน้าม้าโครเมียมนะครับ แล้วก็อะคริลิกฝาโปร่งเนี่ยเป็นของเดิมติดรถอยู่แล้วนะครับ ชุดครอบรวมทั้งหมดนะครับ ที่ใส่รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบมือจับกันรอยมือจับ ตัวครอบไฟท้ายครอบแก้มครอบกระจกเนี่ย เราปรับเป็นดำด้านทั้งหมดนะครับชายกันชนล่างนี่เป็นดำเงาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยตรงคิ้วล้อเนี่ยเราเป็นแบบ 3 นิ้วนี่นะครับ แบบ 3 นิ้ว แล้วก็ตัว Everest ตัวสปอร์ตเนี่ยมาโดยแม็กดำ ขอบ 20 เราก็ปรับเปลี่ยนโดยการเปลี่ยนเป็นยาง BF นะครับนี่ครับ ให้ดูดุขึ้น นี่ครับเป็นยาง BF แล้วก็อย่างที่บอกชุดครอบตรงเนี้ยเราทำเป็นสีดำดำด้านทั้งหมด ปกติแล้วมาจากโรงงานจะเป็นดำเงา นะครับ นี่แรปหลังคาด้านบนนะครับ ครึ่งคันเป็นสีดำด้าน คิ้วกันศาสตร์ นี่ครับฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็เสาฉลาม นี่ครับ ชุดครอบหลังอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ เป็นดำด้านแล้วก็คันนี้เปลี่ยนท่อนะครับ จากท่อเดิมเป็น HKS นะครับ นี่ครับถอดออกทั้งเส้นนะครับ คาดหลังตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นแบบมีไฟนะครับ แล้วก็ต่อเฉพาะไฟเบรกกับไฟหรี่ ไม่ใช่ครับ ต่อโทษทีต่อเฉพาะไฟเบรกกับไฟถอยนะครับ ไฟหรี่เราไม่ต่อ อันนี้กันรอยมือจับหลังนะครับ เป็นแบบดำด้าน วันนี้ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ครอบฝาถังนะครับ นี่ครับ Everest Sport เดี๋ยวลองดูภายในกันครับว่าเราตกแต่งอะไรบ้าง คันนี้คือเราแต่งเราไม่ได้เปลี่ยนแม็กนะครับ แต่เราใส่ยางเข้าไปก็ทำให้ดูแม็กคันนี้ดูดีขึ้น นี่ครับ พรมภายในจะเป็นดำได้ดำตัดเข้ารูปนะครับ แล้วเราใส่สครับเพจตรงนี้เป็นแบบมีไฟเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ นี่ครับเป็นแบบมีไฟ นี่ครับของเดิมเราคืนให้ทั้งหมดนะครับ นี่ ครับบอกขึ้นมาหน่อย นี่ครับของเดิมเราคืนให้ทั้งหมด นี่ครับสครับเพจหลัง พร้อมเข้ารูปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับลองดู อันนี้กระจังเดิมนะครับแล้วก็ท่อเดิมคาดหลังเดิมนะครับเราคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ นี่ ตัวนี้เจ้าตัว Ford Everest Sport นะครับพร้อมชุดตกแต่งนะครับ รายละเอียดนะครับก็คือของเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดมีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้โปรโมชั่นคันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่น ดอกเบี้ยต่ำนะครับพร้อมชุดแต่งฟรีทั้งหมดนะครับและมีส่วนลดในราคาตัวรถด้วย อยากทราบว่ารถเท่าไหร่อะไรยังไงโทรสอบถามได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามา พูดคุยกันครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเสียงเพลงค่อนข้างดัง เดี๋ยวประมาณนี้นะครับแป๊บนึงนะครับเสียงเพลงค่อนข้างดังอ๋อโอเค ก็อย่างที่แจ้งนะครับ ดอกเบี้ยต่ำนะครับพร้อมชุดแต่งที่เห็นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยางคิ้วล้อกระจังหน้าชุดครอบรวมพรมภายใน แล้วก็แรปหลังคาเสาฉลามคาดหลังมีไฟ แล้วก็ ยังมีตัว กล้องหน้าถาดท้ายผ้าคลุมรถล็อกยางอะไหล่แถมให้ด้วย นะครับแล้วก็ประกันภัยพรบ ฟิล์มเซรามิกทุกอย่างแถมให้หมดนะครับ ดอกเบี้ยต่ำพร้อมชุดแต่งที่เห็นทั้งหมดคือฟรีและมีส่วนลดตัวรถให้ด้วยนะครับ สนใจยังไงโทรสอบถามได้เลยนะครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับอยู่โชว์รูมฟอร์ดปทุมนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจจองนะครับถ้ายังไม่ได้คุยกับเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับยังไงขอลบ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถตอนประมาณช่วง9 โมงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมีคันไหนจะรอส่งมอบมารีวิวเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับตอนนี้เรามี Deep Crystal Blue รอรถลงอีก2คันแต่งเต็มเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผม ก็มีทยอยส่งมอบกันไปครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ